การที่เป็นครูสอนคนอ่ะมันทำให้คนเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าการที่คนจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นน่ะมันไม่ใช่แค่วิชาการ มันคือความเข้าใจที่ครูเนี่ยจะเป็น mentor ที่จะต้องเข้าใจเด็ก แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะที่เด็กนักเรียนอ่ะเขามีความไว้ใจในตัวคุณอ่ะเขาอ่ะจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ และคุณเนี่ยถึงสอน การสอนมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต่อเมื่อนักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นบุคคลที่น่าไว้ใจ น่าเสียดายในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่ครูเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็น trustable person ให้กับเด็กนักเรียนได้ ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาต้องไปปรึกษาคนที่เขาไว้ใจ และเขาไว้ใจใครล่ะคะ ปกติเด็กนักเรียนเขาก็ไว้ใจเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็ต้องปรึกษาเพื่อน นั่นก็เป็นที่มาที่บางครั้งเนี่ยนะคะผู้ใหญ่เนี่ยก็จะบอกบอกว่าทำไมลูกเชื่อเพื่อน อันนี้เนี่ยเราก็ต้องหันมามองตัวเองว่า และเราเนี่ยได้ทำตัวเนี่ยให้ลูกไว้ใจมากแค่ไหน หรือครูหลาย ๆ ครั้งอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจทำไมเป็นครูประจำชั้นทำไมฉันเป็นอาจารย์ประจำวิชา เด็กไม่มาปรึกษาฉัน เด็กไม่ให้ฉันติว เด็กไปให้คนอื่นติว หรือไปให้เพื่อนที่มันความรู้ไม่ดี หรือบางทีเนี่ยเด็กในกลุ่มเนี่ยกลุ่มเรียนอ่อนทั้งกลุ่มเลยทำไมไม่ไปถามเด็กเรียนอ่อนทำไมไม่มาถามครู แน่นอนเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะเขาจะถามคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเป็นครูเนี่ยนะเราอะต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะไม่ว่าจะในเรื่องวิชาการที่ไม่หลอกเขา ไม่ว่าจะในเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวในการที่เขาจะมาปรึกษาอะไรเนี่ยเราต้องควรที่จะรู้ว่าเรื่องอะไรที่เราควรจะพูดออกมาได้ หรือเรื่องอะไรที่เราควรจะเก็บกว่าจะมาเป็นครูของทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะละแล้วก็ประสบการณ์